สาย eco ห้ามพลาด คันนี้รับประกันคุณภาพนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมน็อตไม่มีขยับทั้งคันได้ที่สำคัญ คันนี้ได้ตัวท็อปมาด้วยปี สองพันสิบแปด นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเห็นไหมใส ๆ นะครับ daylight แล้วก็ตัดหมอกให้คู่หนึ่ง ด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางอีโคเปียนะ ปี ยี่สิบสาม สดสดร้อนๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาดสี่บานดู กุญแจครบ สอง ดอกแบบนี้ ระบบห้ามเบรกด้านบดิสคู่หน้าข้างหลังเป็น drum นะครับ รถแฮตช์แบ็กห้าประตูด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ สปอยเลอร์หลังไฟดูสามปัดฝนหลังแล้วก็กล้องมองหลังบินให้ตรงนี้ เซ็นเซอร์หลัง สอง จุดมีทับทิมให้ด้วย และภายในคันนี้โคตรใหม่สีเต็มนะ เต็มเลยนะครับ ไม่มีต้องทำอะไรแล้ว เลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดพัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ push start พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment จัดให้เต็มระบบคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยวิทยุบินเดิมจากโรงงานแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมีชิปล็อกสามารถจอดแปะได้ที่เซเลตหนึ่งช่อง เบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้เนียนสุดเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทแก้มซ้ายขวาไม่มีแกะไม่มีถอดมอกอยู่ครบด้วยนะครับ เครื่องแห้งๆแบบนี้ รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ จี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญาราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน